นี่ดกจนกิ่งเอนนะคะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันจ้า นี่ค่ะท่านผู้ชมทุกอย่าง ดกหมดเลยนะคะมัลเบอรี่ นี่เก็บกินเดี๋ยวพาไปดูขาวมาค่ะท่านผู้ชมใบแบบนี้นะคะ ลักษณะของใบแบบนี้นะ นี่ค่ะมันจะมีรอยหยักตรงนี้นะ พอใบโตมานี่ค่ะ เป็นรอยหยักค่ะนี่เรียกว่าพันธุ์ขาวมาลายันค่ะ อันนี้คือลูกนะคะ จะเป็นลูกยาวๆสีขาว รสชาติคือหวานอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือมีพี่คนหนึ่งเขาใจดีให้เล็กมานะ เล็กก็เริ่มขยายแล้วนะคะ ชอบมากมาดูทางนี้ ขาวมาลายันจะได้รู้ว่าออกลูกตรงไหนนะคะ ที่จริงมันจะออกสองลูกสลับกันนะ สับหว่างกันค่ะท่านผู้ชมเล็กตัดออกหมดเลยแล้วกันนี่ค่ะ นี่ ติดลูกแล้วนะคะพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วก็ให้โดนแดดเนาะจะติดลูก นี่ก่อนไปดูเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ค่ะน่ากินไหม ตรงนี้ยิ่งน่ากินไปใหญ่เลยดูค่ะ ลูกใหญ่มาก ดกทุกกิ่งนี่แม้กระทั่งน้อยหนาดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเล็กเก็บตัวนี้ให้ดู ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมนี่ อันนี้คือหม่อนไทยนะคะ หม่อนไทย เดี๋ยวจะมาบอกว่าดูแลยังไง เดินไปไหนก็มีแต่หม่อนนะคะ ร่วงก็มีเห็นไหม นี่ค่ะ จริงๆเยอะมากนะ ข้างบนก็มีค่ะท่านผู้ชมนู่น ลูกแดงๆดำๆคือเล็กมาเดินเก็บกินเลยนะคะ ไม่ต้องล้างด้วย เพราะว่าเราไม่ได้แบบใช้แบบยาไล่แมลงนะคะ ดูค่ะ ลูกใหญ่มาก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเล็กพาไปดูวิธีการบำรุงนะคะ ต้นที่มันไม่ดกนะคะทำยังไงไปดูกันเลยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ วันนี้จะมาดูแลหมอนให้ดู ต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆนี่ปลูกไว้เยอะมากคือมันไม่ติดลูกเยอะนะคะ แต่มันติดอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ติดเลย แต่ว่าเล็กจะมาบำรุงให้ลูกมันใหญ่แล้วก็ให้ติดกิ่งอื่นๆนะคะ เราจะได้มีหมอนเอาไว้กินแบบว่าคือไม่ขาดเลยเนาะขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งวิธีการที่เล็กทำก็คือให้หมอนเนี่ยดกไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรนะ ติดลูกทั้งหมด จริงๆแล้วขาวมาลายันที่เล็กพาไปดูก่อนหน้านี้คือไม่ติดลูกนะคะ เล็กก็ทำวิธีนี้แหละเนาะวิธีการนะคะ เรามาดูที่ต้นหม่อนของเราเนี่ยมัลเบอรี่หรือหม่อนตัวเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ให้เราพรวนดินค่ะ พรวนโดนรากก็ได้นะคะ เพราะว่าปุ๋ยจะได้ซึมเข้าไปได้ หม่อนนี่ตายยากมากอ่ะนี่ผักสลัด นี่ค่ะ ตายยากนะคะ ดูแลง่าย อ่ะ ก่อนหน้านี้เล็ก พรวนแล้วนะคะ พอพรวนดินเสร็จ วันนี้ปุ๋ยที่เล็กจะเลือกใส่ ก็คือนี่ค่ะ 1 ปุ๋ยขี้ไก่ อันนี้เป็นขี้ไก่ของตัวเองนะคะ ไม่ได้ผสมแกลบด้วย เพราะฉะนั้นอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันเข้มข้นนะ ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็อันนี้น้ำเปล่า น้ำเปล่า แล้วก็นี่เป็น ปุ๋ยหมักปลาค่ะ เล็กเคยลงให้ดูแล้วนะคะ อันนี้หมักประมาณ2 ปีกว่าแล้ว แล้วกลิ่นก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนตอนแรกนะคะ เทลงไป กะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหม่อนเราคือหม่อนเนี่ยมันตายยากดูแลง่ายนะคะ เราบำรุงแล้วก็ใส่เยอะได้ แต่ถ้าเป็นต้นอื่นๆก็ลดปริมาณลงนะคะ เพราะว่ามันเข้มข้น ในถังสีแดงคือเป็นน้ำเปล่า และนี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เล็กทำไว้ตลอด นะ เทให้ดู ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่เล็กใช้กับหม่อนเป็นประจำ บำรุง ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ย วิธีการคือรดน้ำก่อน เพื่อให้รากของต้นไม้นะคะ คือชุ่มฉ่ำแล้วเย็น เพราะว่าปุ๋ยของเราต่างๆ โดยเฉพาะปุ๋ยขี้ไก่เนี่ย มันมีความเค็มหรืออาจจะมีความร้อนนะคะ ให้เรารดน้ำให้ชุ่มก่อน นี่ ทำแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราใส่ปุ๋ยมูลไก่ รอบๆนะคะท่านผู้ชม ประมาณ 3-4 กรัมมือกะประมาณเอานะคะ นี่ วิธีที่จะทำให้ติดลูกดีก็คือตัดค่ะ ตัดใบออก ใบที่ ตัดออกเนี่ย เอาไปหมักทำปุ๋ยดินใบไม้ได้นะคะ เป็นปุ๋ยก็ได้ วิธีการก็คือตัดออก นี่ค่ะ ที่มีใบ ก็ให้เหลือไว้บ้างนะคะ เพื่อสังเคราะห์แสง แล้วก็ใบหม่อนเนี่ย เอาไปทำเป็นสเปรย์ในการฉีดบำรุงผม ทำให้ผมดกดำนะคะ แก้อาการผมร่วงได้ด้วย เล็กลงไว้แล้วนะ วิดีโอย้อนเลื่อนลงไปดูนะคะ นี่ แล้วก็ใบหม่อนสามารถเอาไปปั่น เป็นน้ำปั่นผักได้นะคะ ในตอนเช้านี่ตัดออกประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เล็กอยากให้กิ่งนี้ออก ติดอีกนะคะ เล็กก็ตัดเลย ตัดเลยค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ไทยนะคะ แต่ว่าถ้าเราบำรุงดีๆ ก็อย่างที่เห็นคือลูกใหญ่อร่อยด้วย กินแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ วิตามินซีสูงมากแล้วก็ช่วยบำรุงสายตา แล้วก็มีสารต้านมะเร็งด้วยนะคะ บำรุงกำลังคือแก้อาการเหนื่อยได้ นี่เล็กก็ตัดออกแบบนี้นะคะ ส่วนใบพวกนี้เล็กจะเอาไว้ให้ย่อยเป็นปุ๋ยเนาะ นี่ค่ะ โอเค วิธีการนี้แล้วนะ จากนั้นเราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำปุ๋ย ปุ๋ยหมักปลานะคะ นี่ รดลงไปเลย ใส่ขี้ไก่ลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็รดปุ๋ยตัวนี้ตามปุ๋ยน้ำนะคะ รับรองว่า หม่อนลูกที่ติดลูกเนี่ยก็คือจะยาวแล้วก็ลูกใหญ่เหมือนที่เห็นนะคะ เพราะบางคนถ้าไม่ใส่ปุ๋ยลูกจะเล็กนะ อันนี้ก็จะลูกใหญ่แล้วก็ไอ้ที่เล็กตัดออกเนี่ยก็คือมันจะติดให้เรากินอีกนะคะ เป็นรุ่นๆไปเลย นี่วิธีการก็คือแบบนี้นะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ ส่วนใครไม่มีน้ำหมักปลาก็ให้หมักปุ๋ยหมักชีวภาพก็คือเป็นปุ๋ยหมักเศษอาหารนะคะท่านผู้ชมใช้แทนกันได้เหมือนกัน หมักแรกๆอาจจะมีกลิ่นหน่อยแล้วก็ปิดฝาอาจจะมีหนอนมีอะไรเดี๋ยวก็ชินนะคะ ซึ่งมันดีมากเลย ดีกว่าว่าเราจะเอาเศษอาหารไปทิ้งเป็นขยะเปียกที่แบบทำให้สภาพแวดล้อมเสียด้วยนะคะ แล้วก็คนเก็บขยะมันก็จะเน่านะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราเอามาหมักใส่ถังเนาะใส่ถังหรือว่าจะหมักแบบแห้งก็ได้นะคะ คือเอาเศษอาหารมาเทตอนแรกก็ใส่ ใบไม้แห้งก่อนแล้วเทเศษอาหารลงไปแล้วก็เอาใบไม้แห้งกลบเพื่อว่าป้องกันแมลงวันมาตอมนะคะ สูตรนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้ปุ๋ยใบไม้นะคะ จากเศษใบไม้แล้วก็เศษอาหารแบบใช้ดีมากๆปลูกอะไรก็งาม แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการดูแลหม่อนของเล็กนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากปลูกหม่อนแล้วคือปลูกแล้วมันไม่ติดลูกทำสูตรนี้เลยค่ะ เล็กทำมาตลอด เยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นนึงดกมากพร้อมที่จะสุกแล้วนะ
ต้นนี้ย้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่คือดกมาก ดูด้านหลังค่ะ นี่ เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกกิ่ง เนี่ยค่ะ อาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ดกจริง เยอะมากเลยค่ะ สูตรเดียวกันค่ะท่านผู้ชม นี่มาดูด้านล่างให้ดูกำลังจะแดงเนี่ยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ อย่าลืมไปทำนะคะ สูตรนี้เลย น้ำหมักชีวภาพน้ำหมักปลานะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย